สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับวันนี้มาพ่อหมอป่าครับ
ครับสวัสดีครับผม
อุ้ย โอ้อาจารย์เป็นหมอปลาทูหรือหมอปลาดุกหรือหมอปลาช่อนครับ
กับหมอปลาดุกครับผม
ไอ้ยา
มีเงียงนำ
โอ้อยู่จังหวัดอะไรครับนี่
ผมอยู่สุรินทร์ครับผม
อยู่สเรนเลยครับ
ครับผม
พูดสเรนเป็นไหมครับ
ผม พูดสวยครับพูดสวย
โอ้พูดสวยอาจารย์เป็นหมอปลาเหรอครับ
ครับไม่ได้หมอปลาแต่หน้าตาเหมือนหมอปลาเนาะ
โอ้ เป็นปลาอะไรครับนี่
ครับ ปลาดุกปลาดุก
ไตร ไตรแน่งนะครับ
ผมพูดสวยครับไม่ค่อยรู้จักเขม้ร
โอ ภาษาภาษา เขมรว่าไตรแน่งนี่แปลว่าปลาดุก ถ้าไตรปลาตรวกนี่แปลว่าปลาคอ
บอโอ
นี่ผู้ไทยเด้นี่ผู้ไทยเด้นี่
้
เอ
โอ้
ยจังหวัดสุรินทร์นี่มอมีมีหม่องใดเป็นตามาไปเที่ยวเนี่ย
้นะ ก็ ไอ ถ้าจังหวัดสุรินทร์ก็ถ้าพูดถึงก็ห้วยเสนงเนาะเป็นที่ท่อง
เอ้ามาหยังหอยสนิง
ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะจังหวัดสุรินทร์เนาะ
แหล่งแหล่งท่องแหล่งท่องเที่ยวบ่สุสุโอ้อาจารย์ไปบ่อยบ่
ใช่ใช่ครับ นนนไปเทอนึงครับวันหยุดวันอย่างไป้นั่งชิว
โอ เคยเคยโดนบ่ไปนั่น
ๆบ่เคยโดนครับผม
ไอ้ยะ
เอ๊ะ โดนคือหยัง
โอ
บ่เคยโดนไป้แบบ
จับจับบ่
นั่งแบบวันหยุดวันหยังไปนั่งกับหมู่กับพวกนะครับผม
อ๋อนึกว่าจับไปจับไปจับ
โอ้ยนี่ครับจับจับโอ
ครับผม
ว่าจับ
้ ต้องไปห้วยเสนิงเนาะธรรมะสุรินทร์เนาะ
ใช่ครับห้วยเสนงถ้าจะไปหมู่บ้านช่างมันก็โดนเนาะมันมันก็ไกลเกิน
มันแสดงสาวกับ
โอ
สาวกับ้งามมันวะ
แม่นอยู่ครับผม
สาวสวย
โอ้นี่แหละครับนี่ครับอาจารย์นี่ยังก่อนนี่อาจารย์นี่ยังก่อนนี่
กับมื้อนี้ก็ ผม ผมอาจารย์ผมอาจารย์พัดครับอยู่โรบินสันครับผมหมอปลาก็เอิ้นแต่หมอ้ปลาในสุรินทร์
โอ บ่แม่นหมอปลาบ่นี่
บ่แม่นครับคนละคนครับผม้
โอ ยเหนื่อยพี่น้องเอ้ย
มื้อนี้ก็มาได้เจออาจารย์โตโต้เนาะขอบคุณหลายๆครับ
เอ้ย ขอบคุณครับขอบคุณครับเออนี่โอ้
เอ ออาจารย์โตโต้สุดยอดแล้วเพิ่น
ขยะ
นึกว่าหมอปลา
ขยะขยะ
ครับ ครับเพิ่นก็มาจากทางไกลมาเฮาก็อยู่สุรินทร์เนาะ
อาจจะเป็นน้องชาย
บ่หักบ่ครับนี่จกข้อหักได้อยู่บ่
ครับ บ่บ่ครับบ่ได้เมาขนาด
โอ้ยเนาะโอ้
ครับต้อนรับอาจารย์โจเนาะอาจารย์โตโต้นะสุดยอดแล้วเพิ่น
เออสุดยอดครับขอบคุณหลายๆครับ
ม่วนครับผม
ครับ